นี่
ปึ๊บ อุ้ยข้างในยังแบบนั่นอยู่เลยว่ายัง
เออเนี้ยเอามอง
ช่ำๆ
ผมทำให้
เพราะเราไป 1 กิโลครับอันนี้ชิ้นละครึ่งกิโลเนาะ
ครึ่งกิโล
โอ้ดูดินี่ดูสีสันสดใสขึ้นมาเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในรถนะครับผมวันนี้นะครับหลังจากที่เราออกมาจากร้านเตี๋ยววัวครัวไผ่นี่เสื้อยังใส่อยู่เลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปหาวัตถุดิบนะครับที่จะทำอาหารกินกันนะวันนี้ก็มากับตากล้องครับผมนี่
ตากล้องนะครับนี่เป็นตากล้อง
ตากล้องด้วยพ่อครัวด้วย
ชอบ
<laughs> พ่อจะทำอะไรกินอ่ะ
ไปก่อน
ไปก่อนอันนี้เราจะไปไหนเอาเราจะไปไหน
ไปตลาดร้านเมืองอ่ะ
ตลาดร้านเมือง
ไปชอบกัน
เดี๋ยวพ่อเข้าไปดูวัตถุดิบเนาะ
นั่นกะ
เราจะเอาอะไรค่อยว่ากัน
ผมไปชอบกัน
โอเคปะนี่อันนี้ออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับใครอยู่เชียงรายนะแล้วดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะบอกทางอันเนี้ยข้างหน้าเนี้ยมันจะเป็นสี่แยกแม่กรนะครับตรงข้ามที่เราออกมาจากซอยเมื่อกี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าตลาดพบโชคมั้งตลาดเก่า ตลาดใหม่แม่กรอะไรสักอย่างครับแล้วมันจะมีสะพานนะข้างหลังเราจะมีสะพาน ก็ถึงสะพานแล้วก็เลี้ยวขวาอ่ะเดี๋ยวจะงงครับนี่ข้างหน้านี่จะเป็น แยกแม่กรนะครับร้านเราอยู่ข้างหลังนะครับเพราะเราออกมาจากร้านไงเนาะ
เนี่ย
แล้วมาเจอสี่แยกแม่กรตรงนี้นะครับ ถ้าใครที่แบบอยู่เชียงราย ถ้าบอกว่าอยู่ตรงข้ามตลาดพบโชคก็น่าจะรู้จักนะ
จอดรถยากเลยเนาะ
จอดรถคนเยอะพ่อ
โอ้โห
ที่จอดรถไม่ใช่น้อยนะมันเยอะแต่ว่ารถเยอะกว่า
รถเยอะอะรถนักขนาดพอ
ตอนเย็นน่ะ ใช่
นะ
เต็มเลยนี่ข้างในอยู่ข้างในโอ้แล้วทำมีไอ้นี้ด้วย
โอ้
เดี๋ยวสักวันจะมารีวิวนะครับว่าเขาขายอะไรบ้างนะแต่ตอนนี้เดี๋ยว หาที่จอดรถก่อนแล้วกันตรงนี้เลยเหรอ
มาลงนี่ก่อนมันจอด
เดี๋ยวผมน่าจะต้องมาจอดข้างหลังอะ
มัน อะไรก่อน เอาโทรศัพท์ไปจอด
เอาของอร่อยๆนะพ่อ
เอ้ยบอลไปชอบนะอร่อยนั่นนะอะไรชุดอะ
โอเคโอเค
มันเห็นมีอย่างนั้น
มาเดี๋ยวให้พ่อลงซื้อของนะครับผมต้องวนหาที่จอดรถก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันพ่อจะได้อะไรครับเมื่อกี้พ่อโทรมานะครับบอกว่าเสร็จแล้วนะผมบอกว่าอยู่ตรงข้ามกับซอย9นี่ ซอย9นี่แหละตรงข้ามไม่รู้ว่าพ่อจะมาถูกหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันนะครับไม่รู้พ่อเห็นรถเห็นละได้เห็นละ ได้อะไรมาล่ะครับเชฟประภัยเรา เดี๋ยวแกล้งพ่อก่อนล็อกรถ เฮ้ย
โอ้
ทำไมอ่ะ
อะ
ทำไมได้อะไรนะ
อันนี้อ่ะสุดยอดเนี่ย
สุดยอดอะไรน่ะ
แป้งนม
แป้งนมวัวเหรอ
แป้งนมหมูอ่ะ
ฮะ
แป้งนมหมู
แป้งนมหมู
อันนี้ชอบยาขนาดนี้อร่อยนะ
โอ้โห
โอ้โห
เมนูเด็ดแป้งนมหมู
เด็ดนั่นแหละ
แล้วทำอะไรกินอ่ะ
โอ้ดูติดตามด้วย
แล้วติดตามอันนี้พ่อซื้อเครื่องหมดเลยเหรอ
เอ๊ะ ชื่อควบโมเดลเครื่องอ่ะอันนี้ลำป้านะนี่นะ
ไม่ ออกไม่ค่อยมี
มันแค่นี้
ไม่ได้เข้าไปถ่ายด้วยครับเพราะว่าหาที่จอดรถยาก
อยากขนาดละ
ตรงนี้โอ้โหก็จะผมวนหลายรอบพ่อก็จะได้ตรงเนี้ย
อ๋อ
รถมันเยอะครับถ้ารถเขาออกเราก็ต้องรีบเข้าอ่ะได้แล้วครับผมวัตถุดิบของเรา
โอ้ ไรละไรละเนี่ยขอโทษ
แป้งนมหมู
เตียงน้ำหมูสุดยอดเลย
จะทำอะไรกินไม่รู้ครับเครื่องเยอะเลยไปเดี๋ยวกลับบ้านกันเนาะ
โอ้ อัน นั้นปุ๊บโดนมาเหมือนขาดเลยนะช่วยยากนะ
อ๋ออยากกินมานานแล้ว
อยากกินขนาดละนานเดียวมันหมันนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นแป้งนมวัวเนาะวัวนี่หาง่ายแต่หมูนี่ไม่ค่อยมี
เตียงน้ำหมู หมูนี่ยากหมูนี่ยาก
ทำอะไรกินเดี๋ยวค่อยว่าครับกลับมาถึงบ้านแล้วไปกุญแจที่พ่อเนาะโอ้โหวัตถุดิบมาก่อนเลย
เออ หนึ่ง ของอร่อยของอร่อย
อะไร เอาไงพ่อทำอาหารกันไหม
ทำอาหารกันหิวแล้วนี่
มาครับเดี๋ยวเราจะทำอาหารกันละ เอาของลงของอะไรสักหน่อยแล้วก็ ทำอาหารเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มทำอาหารกันเลยนะครับผมอันนี้ก็จะมีที่ทำอาหารอยู่ข้างหลังนะครับก็ดีนะ
นี่
เป็นโซน ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราก็เตรียมข้าวเตรียมของกันก่อนเนาะจัดก่อนเดี๋ยวมาดูว่าเครื่องมีอะไรบ้างแล้วพ่อจะทำเมนูอะไรนะครับเราติดตามมันครับผม อันนี้แหละเปิงใจนะเปิงใจขนาดละ
อะไรสุดยอดเลยอะ เอาเลยครับ เมื่อกี้บอกว่าผมมองหันมองเห็นที่ว่าหันจีนมองขนาดนั้นนะ
เอา
ว่าหันแกมองฝ่าจีน
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเป้าหมายเลย
เลยเอ๊ะนี่แหละ
เริ่มแล้วครับเริ่มทำกันแล้ว
หมอขนาดละ
แป้งนมหมู
เปียงนมหมูเปียงนมหมู
หั่นแล้วก็นำโอ้มีดคมไม่คมดูดิ
โอ้โห ฮะ
มีดคมดีมาก
บอกคำเดียวนี่นะ นี่ครับใส่ลงไปครับ
ต้มอ่ะ
ต้มก่อน ต้มใส่ชามย่างตะไคร้ข่ามะกรูดต้มน้ำเปล่า
อ๋อต้มดับกลิ่นก่อน
ๆรับกินก่อน ข่านะครับ มะกรูดใส่ลงไป
โอ้มันมืดหน่อยนะเนี่ย
ตะไคร้นะครับใส่น้ำลงไปครับ
อันนี้ยังไม่ปรุงเนาะ
ไม่ปรุงอย่างสักอย่างนะปรุงนะ
ไม่ปรุงอะไรสักอย่างครับต้มน้ำเปล่า
นี่ แต่หมดแก่เลยครับ ปิดแก๊สหน่อยปิดแก๊สนะครับ นี่
อันนี้ต้มแค่น้ำเปล่าๆใส่แค่สมุนไพรดับกลิ่นนะครับ
น้ำเปล่านะ นั่นแหละ
มารอสักหน่อยอันนี้เอาเปื่อยเลยไหมพ่อ
ฮะ
เอาเปื่อยไหม
เอาหมกช้ำๆให้ล่ะ
มอกชุ่มฉ่ำ
หมกมันขยิบดูนะ
อ๋อ
เอาซุปเนี่ยนะ
ไม่เอาเปื่อยเนาะ
ไม่เอาเปิด
เอาให้กระด้างนิดหน่อยแข็งหน่อย
นั่นแหละนั่นแหละบอกกลิ่นสมุนไพรเข้าไว้ในเลยล่ะ
ครับ
โอ้โหหลุดโป๊กๆแล้วเนอะนี่โอ้
บุกโอ้กิน
นี่กลิ่นหอมนะใช่นะตัวนี้นะ
ไอ้ใบมะกรูดออกมาเลย
นั่นแหละ นี่
นี่
เห็นหน่อย
อีกหน่อย
เห็นหน่อยดิ
โอ้ยเดือดบุกบุก
โอ้โห
นี่
โอ้โหนี่เท้าตัวมีนะกลิ่นหอมขนาดได้
โอ้ กินเลยกิน
ไล่ละเนี่ยพอละ
ใบมะกรูดตะไคร้
ได้ละ
เรียบร้อยเนาะเอาตึงๆครับอันนี้ไม่ได้เอาสุกนะเราต้องไปอุ๊บต่ออยู่ครับ
ได้ละ
อันนี้เขาซื้อมาเท่าไหร่
แล้วชิมา300เช้า
ไม่ใช่น้ำหนักอะ
น้ำหนักกิโล
กิโล1 กิโล 320ครับ
เนี่ย นี่เนาะแป้งนมหมูนี่
แป้ง นมหมูครับ
นี่ครับพอไปล้างน้ำเย็นก่อน
โอ้ยมันดูเด้งๆงั้นนะล้างเลยวะ ล้างน้ำเย็นก่อนครับ มาระหว่างที่พ่อกำลังล้างอยู่นะครับเดี๋ยวเครื่องครบยังพ่อเนี่ย
ครบหมดแล้ว
ครบแล้วนะ
ครบหมดแล้ว
เครื่องปรุงก็มีเกลือชูรสผงขมิ้น
นั่นแหละ
น้ำมันนะครับมีน้ำมันพืชหน่อย
มันนิดหน่อย
หอมแขกมะเขือเทศพริกแดงตะกระเทียมแล้วก็ต้นหอมผักชีมีตะไคร้ด้วยเนาะ
ไม่มีค่ะ
ตะไคร้ โอ้เครื่องปรุงก็ยังเป็นเกลือชูรสอยู่นะครับ
เอ๊ะนะก็เดี๋ยวชูรสเนี่ย
ขาดไม่ได้คือขมิ้น <laughs> นี่มีดวันนี้ใช้มีดแบบครัวป่าไผ่ครับแต่ไม่ใช่เล่มเดียวกันมั้ยคนละเล่มมั้ย
ใช่ใช่
คนละเล่มเนาะ
ในเล่มใหม่นะ
อุ้ยร้อนๆเลยนะเฮ้ยมันดูไม่ค่อยแข็งนะพ่อนุ่มๆป่ะ
มันนุ่มอยู่นะนุ่มกับหมกบ้านเนี่ย เอานี่ครับนี่
หันดูครับ ปึ๊บ เว้ยข้างในยังแบบนั่นอยู่เลยว่ายัง
เอาเนี้ยเอามอง
ช่ำๆ
ผมทำให้เนี่ย
เพราะเราไป อุ๊บต่ออยู่แล้ว
อุ๊บก็
อันนี้ต้มแบบว่าให้มันดับกลิ่น
ไม่ได้กินจะใครกิน
เครื่องเทศ
นั่นแหละนี่
เฮ้ยดูอ่อนดีมากนะพ่อไม่แข็งนะเนี่ย
นี่บ้านนี้นะ
ปึ๊บ มันรสชาติเป็นไงพ่อไอแป้งนมหมูนี่เหมือนวัวไหม
โอ้ โอ้อร่อยมันคนละอย่าง
อร่อยคนละอย่างเหรอ
ลองชิมแต่มันจะชอบขนาดนะ
อร่อยคนละแบบ ดูดิ เฮ้ยดูหั่นมีดมันคมหรือว่ามันไม่เหนียวอ่ะ
โอ้โหมันกรุบเนื้อมัน รอก่อนรอเพิ่มชุบจิ้มแต่ สุดยอดเลยนี่นะ
1 กิโลครับอันนี้ชิ้นละครึ่งกิโลเนาะ
ครึ่งกิโล
โอ้ดูดิ ฟังเสียงอะกรึบๆดีมากเลยพ่อ
โอ้
เสียงมีด
โห
ครึบครึบอย่างนี้เลย ปึ๊บโอ้โห
เท่า
1 กิโลครับผม
สุดยอดเลยวันนี้เนี่ย หั่นเลย
หอมแขกครับ โอ้มาเชียงรายก็ยังเจอหอมแขกกันเนี่ย <laughs> ไม่มีหอมแดงเหรอวะ
ไม่มีพอละปะความแขกเอาความแขก
อ๋อ ช่วงนี้หอมแดงแพงมั้งพ่อ
ว่านั้นไม่มีนะ
หอมแขกเพิ่มความหวานครับ ไม่ใส่น้ำตาลนะ
น้ำตาลนี่
หอมแขก
โชว์
ตามด้วยมะเขือเทศเปรี้ยวหวานเข้าไปอีกครับ โอ้ครบสูตรเลยนะเนี่ย ไม่ได้อยู่ป่าไผ่แต่ว่าเครื่องป่าไผ่หมดเลยครับเกลือชูรสผงขมิ้น
จะเป็นลูกเลย
พริกแดงโอ้ใส่ไปอย่างนี้เลยครับ
ตบลงไป
นี่เป็นตะไคร้
นี่ครับโอ้
อันนี้ ใบมะกรูดอะข่า
ว่าบางคนขามใส่ตู้เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อใส่แต่ตะไคร้
นั่นแหละ
ตะไคร้ก็ใส่สองรอบ
นี่ครับผงขมิ้นครับ
จากป่าไผ่มาสู่ป่าเชียงราย
จากครัวไป ชูรสนะ
ชูรสเนาะเกลือ ปิดท้ายครับผมน้ำมันพืชสักหน่อย
นี่ครับเอาง่ายๆครับผมเอาหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวกาก
กาบะมีเอานี่นะ โอ้กาที่ป่าไผ่บุญ
กไม่ได้พกมาครับ
เอานี่เอานี่
คนให้เข้ากันนะ
มันเข้ากันก่อน มันนิดหน่อย โอ้โหนี่นะครับควรเข้ากันนะครับผมไปตั้งบนเกียร์นะครับ
ไปตั้งไฟครับ
โอ้โหสุดยอด
วันนี้เตาแก๊สครับ
แกะนี่ครับโอ้โหนี่ของอร่อยแน่นอนเอาครับ นี่แต่ไผ่อ่อนๆนะ
ไปนอน
มันไผ่อ่อน
อันนี้ใช้แบบไฟอ่อน
ไผ่อ่อน
แล้วทำไงต่อพ่อ
ปิดผ้าค่ะ
ปิดฝา
ปิดผ้าไปละ มาเปียกนมอุบเปียกนม
อุบแป้งนม
อุบเปียกนมหมู
แล้วเดี๋ยวรอให้ตุ๊บตุ๊บตับตับเดี๋ยวค่อยมาคนเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกัน
มาคนเสียงมุกของพ่อเอาเลยไก่ยังไงนะ เอา พอเลย
ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ อุ้ย
มาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยว
แห้งแล้วแห้งแล้ว ต้องคนสักหน่อยครับผม ปึ๊บอุ้ยติดก้นหม้อแล้วมั้งนะ
นั่นแหละ
โอ้ยยัง
โอ้โอ้กินหอมแล้วกินหอมแล้วโอ้โห
โอ้ยหอมเลยหอมเลย
โอ้โหนี่แหละนี่แหละ
โอ้ยน่าจะนุ่มดีนะพ่อ
ฮะ
น่าจะนุ่มดีนะ
นุ่มกันเนี่ย
อันนี้สุกแล้วมั้งเนี่ย
มันชุบเดียวใส่น้ำมันหน่อยอยู่
อ๋อใส่น้ำอีกเหรอ
น้ำมันหน่อยเนี่ยน้ำในแห้งนะครับใส่
อัน นี้คือน้ำจากไอ้นะแป้งนมอย่างเดียวเลย
เรียกนมแล้วกัน
มันเมื่อกี้ใส่ไปเมื่อกี้มีน้ำออกมาหน่อยนะครับแล้วก็รอยมันแห้ง
พอมันแห้ง
แล้วก็ใส่น้ำไปหน่อย
ใส่น้ำนิดหน่อย
โอเคครับ
อุบอันนั้นอุบนะ
แค่นี้ก็หอมมากแล้วพ่อ
นี่ ใส่น้ำลงไปหน่อยเนี่ย
ใส่น้ำใส่น้ำ
ใส่น้ำลงไป นี่ถ้ามันแห้งได้ก็ได้เดียว
ไว้รอ
ได้ละ
ต้องรอน้ำนี่แห้งเนาะ
รอน้ำแห้งก่อน
รอน้ำนี่แห้งก็ถือว่าได้ครับผม
ปิดผาเป็นรอบนะครับ
อุ๊บแป้งนม
อุบเปียกนมหมู
มาเดี๋ยวมาเจอกันครับผมตอนน้ำแห้งนะครับ
โอ้มาเลยผักเชียงอะไรเดียวนะ
ปึ๊บปึ๊บน้ำมันจะแห้งนะครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
ปึ๊บ
นี่
อุ้ยน้ำจากหม้อน้ำจากหม้อระวังระวังหม้ออุ้ยไหม้แล้วมั้งน่ะ
ไม่นะ
เดี๋ยวดูสิ
ไม่
โอ้ยแห้งแล้วแห้งแล้ว
จับมือจับมือ จับมือจับมือ
สุกยังพ่อ
ถูกแล้วถูกแล้วนี่นะเอาละเอาละ
กลิ่นนี่หอมสุกแล้วเหรอ น้ำแห้งก็พอเลยเนาะ
ถูกแล้วพอแล้ว
นี่ครับน้ำแห้งนี่คือเรียบร้อยเลยนะครับผม
ปิดไฟก่อน นี่
ครับดูพ่อเป็นไง
โอ้ถูกก็
โอ้ยกลิ่นนี่
โอ้
สุดยอด
หอมขนาดละ
มาเดี๋ยวตักเลยนะครับผม
ตักเลย
ดู อันนี้สีมันจะมืดๆหน่อยเดี๋ยวไปกินข้าวข้างนอกกันเนาะ
มันไปกินแล้วอ่ะ
ข้างนอกแสงมันจะดีหน่อยครับนี่เรียบร้อยมาเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับผม เตรียมข้าวเตรียมอาหารก่อนไป
นี่ผมนะ เอาเนี่ยตัวหนอผักป้อมอ่ะ
อ๋อใส่ต้นหอมผักป้อมอีก
เอ้ยไม่ใช่ม้วนเนี้ย
ต้นหอมผักชีต้นหอมผักชี ครับ
นี่ ตัวหนอผักป้อมนะใส่หน่อย
นี่เพิ่มสีสันเพิ่มกลิ่นหน่อยครับ ต้นหอมผักชีนี่ดูสีสันสดใสขึ้นมาเลยไปเดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับผมมาได้เวลาชิมแล้วครับผม มาคำแรกพ่อ
หอมขั้นนะละ
หอมหอม
อ้าวเปียงนมหมูเนี่ยหลายเดือนหลายปีเริ่มได้กินนะ เอาละ
<laughs> มา
ได้กินกันเอา
จะเหนียวหรือจะนุ่มครับ
นั่นแหละเอา
ผมคิดว่าน่าจะนุ่มอยู่ตอนพ่อหั่นนี่นะ
โอ้ ท่อนี่นะครับเอาเนี่ย
คำแรกครับผม
ขนมหน่อย ปวดท้องหอมนี่ขนาดนี้เอาแล้วครับ
หอมแล้ว
อี้กะหม้อขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้กะหม้อขนาดอ๋อหม้อเตี้ยเนอะโอ้คือนุ่มนี่ขนาดละ
นุ่มหรอไม่เหนียวอ่ะ
ไม่เหนียว เรากินเปียงนมหมูเนี่ยมันเป็นกลิ่นของมันเนอะ
อ๋อมี
มันเหมือนเปียงวัวเหมือนนมวัว
มันเป็นกลิ่นเอกลักษณ์เหรอ
แต่ว่ากลิ่นที่เขาต้มเนี่ยจากไข่ ข้าวกับกุดเนี่ยมันเข้ากันดีขนาดนั้นมันอุ้ยนะชุดยอดเลยฮะ
อ่า
โอ้โหเจ้าไอ้นี่ นุ่มเยอะนุ่มดีด้วยนะ
ไม่เหนียวนะไม่เหนียว
หนึ่งกระป๋อง จังหมู ถ้า เกี่ยวนะน้ำหวานออกมาเลย เกือบเดียว
อ๋อรสชาติออก เนี่ยพอคนดูหน่อยจะได้ครับนี่เป็นชิ้นๆนี้นะ
เนี่ย
ไม่เหนียวนะนี่แสดงว่าหมูมัน นุ่มมันอ่อนไหมเกี่ยวไหมหรือว่ามันไม่เหนียวอยู่แล้วแป้งนมหมู
อย่างน้ำหมูเนี่ย มันเก๋ๆกว่ามันก็เหนียวอันนี้มันกลางมีน้ำนมอยู่อ่ะ
อ๋อยังมีน้ำนม
มันจะนุ่มอยู่อ่ะ
ครับ
หมดเลย
เฮ้ยมันมีกลิ่นนมหมูไหมหมูนี่มีนม
มีหน่อยมี ไม่มี
มีน้ำนมเนาะหมูมันกินนมนี่
แตกต่างกันเนี่ยนมวั
แตกต่างกับ
วมันอย่าง กลิ่นหมูแห้งอันนี้กลิ่นหมูเนี่ยมันแค่มีละมันนุ่มมันมีกลิ่นเครื่องปรุงเดียวตัวมันเลยแหละ
อ๋อ หลายอย่างนะ
สุดยอดครับสุดยอด
มาไม่ไหวแล้วครับนั่งกินในห้องแล้วดูอุ้ย
มาเลย
นี่กินข้าวสวยครับ มาไม่ไหวแล้วครับผม ไม่เหนียวแล้วนะ
ก็เดี๋ยว หมดเลย
เฮ้ยนุ่มขนาดนี้เลยเหรอพ่อ
สุดยอดละ
อืม นุ่มกว่าวัวอีกนะ
อืม
อืม
แล้วอูไปไหนหอมเนี่ย
เออไม่ได้มีกลิ่นเหม็นหมูเลยนะ อืมหอมอ่ะ อืมอร่อยมากอร่อย ลองเป็นหน่อย อืมเฮ้ยนุ่มจริง นุ่มมาก
เขาอบก็ได้ เขาอบเขาย่างก็ได้หน่อยย่างอ่ะ
ย่างแป้งนมเหรอ
อืมย่างก็
แป้งนมหมู
เป็นหมู
อืมบ้านเราไม่มีพ่อ
มันถามมันก็มี
บ้านเรามีแป้งนมวัว
อันนี้ อันนี้ตลาดมันใหญ่
อืม
นี่นะ ตลาดใหญ่ขนาดนั้น
แป้งนมนี่มันจาก หมูนะครับเป็นแป้งนมหมูมันจากหมูตัวผู้เหรอ
มันก็
ฮะ
ผมเมฆอ่ะ
คุณแม่
ตัวผู้ขลับเมฆอ่ะ
อ๋อ คารามูเขาไม่ขายเนาะ อืม หมอครับ อืม
บอดเตี้ยมันนะ อืม
อร่อย
เอาไป
คนเยอะมากที่ตลาดร้านเมือง
สุดยอดละพวกน่ะ
อืม มี ของเยอะเนาะ
ของอ่ะ
ของ
สุดยอดเลยเลือกเอา
พอไปเห็นวัตถุดิบแล้วมีเมนูอื่นไหม
มันมีหลายอย่างอยู่นะแต่เรากินออกพอเลยว่าเอากินไว้ยางกันไว้อบกินกันเอาลิ้นกันกินนี่ไปหันอยู่โอ้ยอย่างนี้อะไรอย่างครับเปียงนม เอาเปียงนมเลย
<laughs>
ก็ต้องกินอย่างไรยังไม่ยางก็อบนะ
มีลิ้นด้วยเหรอ
ลิ้นก็มี
ลิ้นหมูเนาะ
ลิ้นหมูโอ้หลายอย่างอ่ะ ขายเป็นช่วงช่วงอ่ะ อันนั้นลิ้นอันนั้นหูจ้ะ
อ๋อ เขาขายเป็นส่วนเลย
ไปเยี่ยมอ่ะ สามจันทร์ขายยังมั้ง
เดี๋ยวสักวันเข้าไปถ่ายดูนะครับ
สุดยอด
ตลาดร้านเมือง
เราไว้เจ้ามาเนี่ย เราไปหมูย่างมันรวดเยอะ
อืม
มีที่จอดรถ
รถเยอะจริงเพราะว่าทุกคนก็มาซื้อของกันนะพ่อ
อืม
คนอื่นเขาไปทำงานมาก็มาแวะซื้อของกลับคนกลับบ้านอะไรเงี้ย
กับข้าวเนาะ
อืม อืมนุ่มจริงครับสองชิ้นก็กินได้
ได้
อืม ปรุงง่ายๆครับ อืมแต่ผมแปลกใจมากนุ่มมากเลย
นุ่ม
อืม
หอมด้วย
ยังกลัวมันเหนียวอ่ะทีละสองชิ้นเนี่ยคือเคี้ยวง่ายๆเลยครับ อืม มา มีขอไว้เพิ่มข้าวหน่อยนะครับ ไม่ไหวแล้วเพิ่มข้าว
ไป
ข้าวไหมผมเพิ่มมาท่าน
พอละ
พอไม่เอานะ
อืมเอา
ไม่เอามา
พูดละ
อีกนิดหน่อยครับกินข้าวเยอะไม่ค่อยดีตอนเย็น แต่ทานอร่อยไง ต้องทำตอนเช้าเพราะทำตอนเย็นไม่ได้กินข้าวเยอะ
อืมเนาะ มันก็เหมือนเข้าไปหรอก
แต่ตอนเช้าก็ ไม่มีเวลา
อืมนั่นแหละ
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวครับ เตรียมของ
อืมแล้วจะได้ปิดเนาะ อืมนู่นนี่นั่นน้ำแบบยังเครื่อง
ต้องเตรียมให้ครบ
จิ้น ทำครบมันปิดกลมได้อ่ะเนื้อลูกก้าเข้ามา ออกไปก็มันเขาปรุงเครื่องอย่างมันเหมือนเราเตือ
ครับ
กำลังหันจิ้นหันเนยอยู่
แป้งนม หมูอุ๊บ
อย่างน้ำหมู อุบ
ลองไปทำดูครับ
อุบอย่างน้ำหมู
ง่ายๆแต่อร่อย เนี่ยสองชิ้นนี้นะ
มัวนี่ อ๋อท่อ
ต้องเลือกยังไงพ่อมีวิธีเลือกไหม
จังนมอ่ะ
นุ่มแข็งนะ
นี่แหละ มีหลายกลุ่มอยู่
เวลาเราเลือกเราเลือกยังไง
ถ้าอ่อนหุ้มก็คือเอ็นเนี่ยมีเอ็นนักอ่ะ
อ๋อ
เอ็นที่ติดห่อที่มาห่อปุ่มปุ่มปุ่มนะ
ครับ
อืม
มันจะมีเอ็นมีพังผืดเหรอ
อืมนี่จ้ะ
ดูห้ามเอาที่มันมีเนาะ
อืมเอาสีขาว
สีขาว
เพราะสีเหลืองเออเจือในกีละ อืมอืม อืมอิ่มกันเลย
อิ่ม
ความนี้
แล้วยกให้พ่อเนี่ย
อืม ย่างก่อนเลยอุบก็ได้
ตะวันย่างไหมยังไม่ได้ย่างเลย
อืม เนาะเราใส่โอบะใส่โอบะ
ต้องหมักเครื่องเลยเนาะ
มักจะมากเลยค่ะ
หมักเครื่องแล้วก็อบหม้ออบลมร้อนเนี่ย
อืม อืม
นุ่มดีมาก เนี่ย กัดได้กัดได้เลยครับ
อืม อืม
สองชิ้น ปิดท้ายครับ
อืมชอบ
พ่อชิ้นใหญ่ ผู้ใหญ่เอาชิ้นใหญ่หรือผู้ใหญ่เอาชิ้นเล็กดี
อะไรก็อะไรมา
ฮะ
เอาปิดท้ายเลย
อ่ะชิ้นเล็ก
อ่ะอืมมา มา
ขนาดมาอยู่เนี่ยนกหัวจุกยังตามมาเลย นกหัวจุกที่ป่าไผ่หรือเปล่า
อืมพอเขาไปอ่อน
<laughs> นะ
โลกตัวกินข้าวแล้วอืม
ครับ เอาผลไม้ให้มันเนาะ
อืม
เรามาเราไม่ได้ทำอะไรมันนะครับ นกคนนี้มันมาเป็นช่วงๆนะไม่มาเยอะแบบว่ามาขี้มาอะไรไม่ค่อยมีนะ
ไม่ได้กินมันไปอ่ะ
โอ้มาเป็นฝูงเลยมัน 4-5 ตัวครับนกหัวจุก
หลายปูอยู่มั้ง
อิ่มครับผมเรียบร้อย
อืมอืม
หาใจ เมนูอุ๊บแป้งนมหมูครับสุดยอดนุ่มมากหอมแล้วก็พอที่พ่อปรุงอ่ะมันเครื่องไม่เยอะครับแต่มันกลมกล่อมดีนะ
อืม อืมนั่นแหละนั่นแหละ
อร่อยมาก โอเคก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับนี่ครับและนี่นะครับ อุบเปียงนมหมูนะครับโอ้โหมันนุ่มดีหอมดีนะครับโอ้ลองนะครับลอง
<laughs>